แต่แว่นอยู่ไหนแต่นี้ ลืมไม่กวาดลืมได้ยังไงดูอีกทีเริ่มต้นสิ นี่ฮะ
กวาดอยู่นะคะ
นั่นแหละฮะ เฮ้ย
แต่ว่าหาไม้กวาด
ไม้กวาดอยู่ไหน ตะกี้ยังกวาดอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย อยู่ไหน เฮ้ย
หาไม้กวาด
ไม้กวาดอยู่ไหนอ่ะ ตะกี้ยังกวาดอยู่เลยหลักฐานอยู่ข้างหน้าเนี่ย
แล้วก็เลยทำท่า ว่าเอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยทำท่ากวาดว่าเมื่อกี้กวาดอยู่ตรงนี้
ไม้กวาดอ่ะ
กวาดอยู่ตรงนี้แล้วไม้กวาดอยู่ไหน
มันอยู่ไหนอ่ะ นั่นน่ะสิมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนยังไม่เจอนั่นอ่ะ มันอยู่ไหน แล้วจะได้เจอไหมอ่ะ นี่หาไม่เจอนะฮะ
ค่ะ
เกาศีรษะแล้วฮะ เฮ้ยมันอยู่ไหน
สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ พอสูงวัยมากขึ้นนะครับ อาการหลงลืมก็จะเริ่มมานะครับ วันนี้ผมก็จะขอแนะนำนะครับ อาหารเสริมสำคัญที่ช่วย ลดอาการหลงลืมนะครับช่วยชะลออาการหลงลืมนะครับ นั่นคือน้ำมันปลากับโคเดนบีนะครับ ก็จะแนะนำทั้งน้ำมันปลาและโคเดนบีนะครับเพราะว่าอาการหลงลืมของผู้สูงวัยนั้นเกิดจาก สมองของเรา ขาดสารอาหารที่สำคัญนั่นคือ ส่วนของ DHA นะครับ DHA จะพบได้ที่น้ำมันปลาน้ำลึกนะครับเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งนะครับ ก็น้ำมันปลาก็จะมี DHA นะครับสำหรับน้ำมันปลา 1,000 มิลลิกรัมนะครับก็จะมี DHA อยู่ 120 มิลลิกรัมนะครับ นอกจากนั้น อาการหลงลืมส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากกระดูกเสื่อมกระดูกพรุนนะครับ เมื่อเรากระดูกเสื่อมนั้น ก็จะมีอาการหลงลืม เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของ EPA ซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของน้ำมันปลานี้ก็ จะช่วยลดอาการเสื่อมของกระดูกนะครับ ดังนั้นแล้วน้ำมันปลาจึงช่วยลดอาการหลงลืมได้อย่างเต็มๆเลยนะครับ สำหรับน้ำปลาก็ หาซื้อได้นะครับทางเว็บก็มีให้บริการนะครับ1กระปุกใหญ่ มี90นะครับแคปซูลนะครับ1แคปซูลมี 1,000 มิลลิกรัมนะครับ ทุกๆ 1,000 มิลลิกรัมก็จะมี DHA นะครับ 120 มิลลิกรัม แล้วก็ EPA 180 มิลลิกรัมนะครับ นอกจากช่วยลดอาการเสื่อมของสมองแล้ว ยังลดอาการเสื่อมของกระดูกนะครับ นอกจากนี้ถ้าสำหรับท่านที่มีอาการปวดแข้งปวดเข่านะครับหัวเข่าลั่นนะครับ ก็ใช้วิธีการทานเช้า1แคปซูลเย็น1แคปซูลก็ จะลดอาการปวดเข่าได้นะครับ มีผลงานวิจัยรองรับนะครับ เป็นที่ยอมรับแล้วว่าสมองของเรานั้นมี DHA เป็นส่วนประกอบนะครับ ในส่วนนี้จะช่วยในเรื่องของความจำนะครับ ในส่วนของการคิดเร็วทำเร็วนั้น จะอยู่ในส่วนของโคลิน B นะครับ ซึ่งจะเป็นอาหารเสริมถัดไปนะครับ ที่ผมจะแนะนำนะครับ สำหรับน้ำมันปลากระปุกนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 540 บาทนะครับ ก็บริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ทางเว็บก็ ให้บริการอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการรับนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ โดยไว้เมมไว้ที่ใต้ข้อความนะครับ หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์โทร 0849465824 นะครับ สำหรับส่วนประกอบที่สำคัญของสมองอีกอย่างหนึ่งคือ สารโคลีนนะครับ ในรูปแบบอาหารเสริมที่แอดมินจะแนะนำก็จะอยู่ในรูปแบบของสารโคลีนและวิตามิน B นะครับ วิตามิน B ก็เป็นวิตามินที่ บำรุงสมองนะครับบำรุงสมองบำรุงตับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อให้สมบูรณ์แบบก็จะมีสารโคลีนด้วยนะครับ ทั้งโคลีน B แล้วก็ทั้งโคลีนและวิตามิน B ก็บรรจุใน1แคปซูลนะครับ1กล่องมี 30 แคปซูลนะครับ1กล่องราคา 280 บาทนะครับ ก็ทานวันละแคปซูลก็ได้ หรือทานเช้าทานเย็นก็ได้นะครับ คนที่มีอาการหลงลืมในเบื้องต้นเนี่ยทานโคลินบีและอาการดีขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าแอดมินก็ทานเช่นกันนะครับ แล้วก็ลูกค้าของทางเพจนะครับ ก็ให้นำให้ทานโคลินบีคู่กับน้ำปลาก็ได้ผลนะครับ ได้ผลก็ช่วยอาการหลงลืมได้นะครับสุขภาพก็แข็งแรงนะครับ การทานอาหารเสริมนะครับ เราจะทานก็ได้ไม่ทานก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าการทานอาหารเสริมแล้วนี่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยลดอาการเสื่อมสภาพนะครับ อาการขี้หลงขี้ลืมนะครับ บางคนก็ถึงขั้นลืมบ้านลืมช่องนะครับ ลืมไม้กวาดอย่างนี้ก็เป็นอาการน่าเป็นห่วงนะครับ รีบทานแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะว่าสุขภาพที่ดีนั้นเงินทองซื้อหาไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามีอาหารเสริมนะครับ ที่จะมาลดอาการเสื่อมของร่างกายนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีที่ นักวิจัยนะครับได้ ทำออกมานะครับ แล้วก็มีข้อมูล ยืนยันแล้วก็ผลงานวิจัยรองรับเรียบร้อยแล้วว่าทั้งโคลินบีนะครับ แล้วก็น้ำมันปลาในส่วนของ DHA และ EPA มีส่วนสำคัญนะครับที่จะช่วยให้ลดการเสื่อมของสมองนะครับส่วนผลพลอยได้อื่นก็ มีอยู่แล้วนะครับเช่นน้ำมันปลาก็ลดอาการปวดแข้งปวดเข่านะครับส่วนสารโคลีนหรือโคลินบีและวิตามินบีก็ นอกจากบำรุงสมองแล้วนะครับก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ ช่วยลดไขมันพอกตับได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ น้ำมันปลา1กระปุก โคลินบี1กล่อง ราคารวมที่820 บาทนะครับ บางท่านก็ เห็นผลในชุดเดียวนะครับบางท่านก็เห็นผลในชุดที่2บางท่านก็เห็น ผลในชุดที่3นะครับ ตามประสบการณ์ขายของให้ทางเพจแล้วเพจก็มั่นใจว่าอาหารเสริมที่ทางเพจแนะนำจะ ตอบโจทย์ของลูกค้าได้นะครับทางเพจขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่ให้ความเมตตานะครับดูแลทางเพจช่วยสั่งซื้อสินค้าที่ทางเพจได้จัดจำหน่ายนะครับ ทำให้มีกำลังใจที่จะนำคลิปแนะนำอาหารเสริม ที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าต่อไปนะครับ
แต่แว่นอยู่ไหน แต่อันนี้ลืมไม่กวาดลืมได้ยังไงดูอีกทีเริ่มต้นสิ นี่ฮะ
กวาดอยู่นะคะ
นั่นแหละฮะ เฮ้ย
แต่ว่าหาไม้กวาด
ไม้กวาดอยู่ไหน ตะกี้ยังกวาดอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย อยู่ไหน เฮ้ย
หาไม้กวาด
ไม้กวาดอยู่ไหนอ่ะ ตะกี้ยังกวาดอยู่เลยหลักฐานอยู่ข้างหน้าเนี่ย
แล้วก็เลยทำท่า ว่าเอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยทำท่ากวาดว่าเมื่อกี้กวาดอยู่ตรงนี้
ไม้กวาดอ่ะ
กวาดอยู่ตรงนี้แล้วไม้กวาดอยู่ไหน
มันอยู่ไหนอ่ะ นั่นน่ะสิมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนยังไม่เจอนั่นอ่ะ มันอยู่ไหน แล้วจะได้เจอไหมอ่ะ นี่หาไม่เจอนะฮะ
ค่ะ
เกาศีรษะแล้วฮะ เฮ้ยมันอยู่ไหน